พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้มาแชร์เรื่องของนะครับหลักเกณฑ์การรับบุตรบุญธรรมเป็นอย่างไรนะครับ บุตรบุญธรรมนั้นนะครับก็คือการรับบุตรของผู้อื่นนะครับมาเป็นบุตรของตนนะฮะโดยการจดทะเบียนรับเป็นบุตรนะครับ ซึ่งนะครับการรับบุตรบุญธรรมจะสมบูรณ์ต่อเมื่อมีการจดทะเบียนตามกฎหมายนะครับ โดยคุณสมบัติของผู้จะรับบุตรบุญธรรมมีดังนี้นะครับ 1นะครับเป็นบุคคลที่มีอายุ ไม่ต่ำกว่า 25 ปี 2 ต้องมีอายุแก่กว่าผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อย 15 ปี 3 ถ้ามีคู่สมรสต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสก่อน ในกรณีที่นะครับคู่สมรสเนี่ยไม่อาจให้ความยินยอมได้นะครับ หรือนะครับไปเสียจากภูมิลำเนานะครับหรือถิ่นที่อยู่นะครับ และหาตัวไม่พบนะครับเป็นเวลาไม่น้อยกว่า1ปี ต้องร้องขอต่อศาลให้มีคำสั่งอนุญาตนะครับ แทนการให้ยินยอมของคู่สมรสนั้นนะครับ ส่วนนะครับคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ ก็คือข้อ1นะครับ ผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมนะฮะมีอายุไม่ต่ำกว่า15ปี และผู้นั้นต้องให้ความยินยอมด้วยนะครับ2นะครับ ผู้ที่เป็นบุตรบุญธรรมนะครับที่เป็นผู้เยาว์นะครับ จะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาของผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ 3ถ้านะครับ ผู้ที่เป็นบุตรบุญธรรมมีคู่สมรสนะครับต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสก่อนนะครับ ข้อ4นะครับ ผู้เยาว์นะครับที่เป็นบุตรบุญธรรมของผู้ใดนะครับ จะเป็นบุตรบุญธรรมของผู้อื่นในขณะเดียวกันไม่ได้นะครับ เว้นแต่นะครับเป็นบุตรบุญธรรมของคู่สมรสของผู้รับบุตรบุญธรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักคร่าวๆนะครับที่แชร์ให้กับทุกท่านฟังนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่ได้ความเป็นธรรม และยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ